ก็โอ้โหเรื่องนี้ตั้งใจมากๆเลยครับทีมงานทุกคนตั้งใจแล้วก็รวมถึงตัวแบงค์เองด้วยครับก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆครับที่แบงค์ได้รับนะครับก็
อืม
เชื่อว่า แฟนคลับแบงค์ต้องเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนครับ
เซอร์ไพรส์ในแง่ยังไงบ้าง
<laughs> ก็ในเรื่องของด้วยเนื้อเรื่องแล้วก็บทที่แบงค์ได้รับด้วยแหละครับเพราะว่า
อืม
เชื่อว่าหลายๆคนเซอร์ไพรส์แม้แต่คนใกล้ตัวแบงค์เองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ทุกคนก็ยังเดาไม่ถูกว่ามันไปในทิศทางไหนบ้าง
จะดีหรือร้าย
เราก็ อ่ะใช่ใช่ครับด้วยบทว่าเอ้ย มันเป็นยังไงเนื้อเรื่องมันประมาณไหนอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกทุกคนว่าเดี๋ยวลองมาดูพร้อมกัน15พฤษภาคมนี้ครับ
อืมยากไหมกับการแสดงเนี่ยต่างกับแบบลิเกของเราอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วยากนะครับเพราะว่าต้องมีการเวิร์กช็อป
อืม
หา character ในส่วนของแบงค์นะครับ
ค่ะ
หาความชัดเจนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าพอได้ลองทำดูแล้วเรารู้สึกชอบแล้วก็สนุก
อืม
กับการทำงานตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็สนุกครับยากแต่ชอบครับ
ยากแต่ชอบมัน challenge ตรงไหนคะอย่างคำว่าอย่างยากเนี่ยจุดไหนที่คำว่ายาก
ก็มัน challenge ตรงที่ว่าทุกคนจะติดภาพแบงค์แสดงลิเกครับเป็นพระเอกลิเกนะครับ
อืม
ติดภาพการร้องการรำแต่ว่าพอแบงค์มารับบทตรงนี้แล้วเนี่ย
อ่ะ
ในเรื่องครับก็ดูว่าแบงค์เนี่ยสามารถแบบสลัดคราบของพระเอกลิเกไปได้แบบ100%หรือเปล่า
อ่า
เราสามารถทำให้คนที่มาชมเนี่ยเชื่อได้ไหมว่าเราคือตัวละครตัวนั้นจริงๆครับ
แล้วเราเล่นเองเรารู้สึกว่าเราเอาตัวเองไปเป็นตัวแสดงแบบนักแสดงตัวละครได้แค่ไหน
ก็รู้สึกว่า100%นะครับเพราะว่าจาก
ร้อยเลยอืม
การเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยครับก็พยายามเต็มที่เพราะว่า
อืม
แบงก์ก็ มันมีโอกาสแล้ว
อืม
พอผลงานมันออกไปแล้วครับมันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้ก็เลยแบบเต็มที่เลย100%เลยครับกับ
อ่า
ตอนถ่ายครับ
เครียดไหมกับบทอะไรอย่างเงี้ย ตอนเล่นน่ะเครียดไหม
อืม ก็มีนิดนึงครับตอนที่เราแบบหาไม่เจอนะว่า
อืมอืม
เอ้ยซีนนี้มันจะต้องสื่อยังไงมันต้องคิดยังไงเหมือนเราต้องเลือกใช้อะไรเงี้ยครับก็โชคดีที่ ครูมาพอดีในวันนั้นเหมือนเขารู้ว่าซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่หนักครับ
อ่า อ่า
พอครูมาก็แบบโอ้โหช่วยได้เยอะเลย
อืม
คือมาปุ๊บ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 แล้วก็แบบถ่ายได้เลยอย่างเงี้ยครับ
อืมบางคนแบบเขาเล่นสยองขวัญหรือแบบอะไรแนวอย่างเงี้ยมันจะถอดออกไม่หมดอะแล้วมันแบบเหมือนกับติดกลับไปเครียดอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านอะแบงค์เป็นปะ
ไม่ถึงกับเครียดครับแต่ว่าอาจจะมี ร่างกายบางอย่างที่แบบว่าบางทีนั่งเผลอๆแบบเผลอทำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราก็ค่อนข้างที่จะแบบ ซ้อมแล้วก็พอนึกปุ๊บมันก็จะมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับกับ
อ่า
character
สามารถสวิตช์แบบปุ๊บแล้วมาได้เลยอย่างงี้
ใช่ครับเพราะว่าตอนเวิร์กช็อปคือหนักหนักพอสมควรครับ
แสดงว่า character ค่อนข้างจะ หนักสำหรับเราเหมือนกัน
มันก็มันไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไปครับ
อืม
นั้นอุ้ย
เอ้ย spoil หรือเปล่าเอ้ยยังไง
spoil แล้วหนึ่ง อ่าอ่าอ่ามันหนักกว่าลิเกที่เราเล่นมาไหม
คือลิเกแบงค์เล่นมานานมากอะครับใช่แต่ว่าตรงเนี้ยในส่วนของบทที่แบงค์ได้รับอะครับมันเป็นบทที่แบบเฮ้ยมันก็ท้าทายครับและมันก็คือใหม่จริงๆแต่ก็ยินดีแล้วก็เต็มที่ครับกับบทบาทที่ได้รับครับ
ติดใจไหมคะกับการแสดง
ติดใจครับอยากจะเล่นอีกหลายๆเรื่องเลยครับ
เฮ้ยเคลียร์คิวยังไงล่ะทีนี้
<laughs> ไม่มีปัญหาครับพี่วันยังถ่ายได้เลยครับเออ
โอ้
ก็คือกลางคืนเล่นลิเกตอนกลางวันไป
ถ่าย
ถ่าย
ใช่ครับเดี๋ยวค่อยไปหาเวลานอนเอาครับเอาเวลางาน
ละคร
<laughs> ทำงานกัน
ตอนนี้คิวเราเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ตอนนี้มีคิวแสดงทั้งปีครับก็เป็นเหมือนเดิมปกติครับเราแสดงทั้งปีเลยก็จะมีเวลาพักผ่อนบ้างช่วงหน้าฝนครับ
อืม
ก็นิดหน่อยครับบ้างนิดหน่อยครับ
อย่างปีนี้เรารู้สึกว่ามันเยอะกว่าปีที่แล้วเลยไหมกับคิวการรับงานอะไรเงี้ย
คืองานลิเกเป็นปกติอยู่แล้วครับมีงานแสดงทั้งปีอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของที่มีเพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอย่างถ่ายหนังหรืออีเวนต์
อืม อ่า
ครับใช่แล้วก็มีโปรเจกต์ด้วยในปีนี้โปรเจกต์ใหญ่ๆแบบรออยู่เยอะมากเลยครับ
อืม
ใช่ครับ
เมื่อกี้พอพูดถึงหน้าฝนเป็นไงในการแบบว่ารับงานของลิเกเองอะพอมันจะเป็นอุปสรรคนิดหน่อยอย่างเงี้ยมันปรับตัวยังไงบ้าง
ก็เจอมาตลอดอยู่แล้วครับสำหรับหน้าฝนอะไรเงี้ยครับแบบฝนเนี่ยเราห้ามไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือคณะศรรามน้ำเพชรอะครับต่อให้ฝนตกอะไรแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้าแฟนคลับยังรอชมหน้าเวทีเราก็ยังแสดงต่อ
อืม อ่า อืม
ใช่ครับบางทีอาจแบบอุ๊ยลมแรงมากมันอันตรายครับก็อาจจะแบบหยุดการแสดงแป๊บหนึ่ง
อืม
รอให้แบบลมเบาลงแต่ฝนอาจจะยังลงเม็ดอยู่แต่เราก็ยังแสดงต่อจนจบครับอันนี้ก็คือทีมศรรามน้ำเพชรครับ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้อาจจะเลี่ยงได้ด้วยการที่ว่าสถานที่ตรงไหนมีโดมเราก็ไปแสดงในนั้นแต่ทุกทีพอมีโดมฝนไม่ตก
อ่า
แต่พอไม่มีโดมฝนตกตลอด
มีต้องแก้เคล็ดหรืออะไรยังไงไหมต้องแบบเวลา
ปักตะคงปักตะไคร้
แก้แก้
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แก้ไม่ได้จริงๆส่วนมากก็จะเป็นแบบบนครับ
อ๋อบ
บนแบบหลวงพ่อรำวงเก้ารอบคือขอให้เราแสดงให้จบภายในคืนนั้น
อ่า
ฝนก็อาจจะแบบตกตกแต่ก็หยุดแล้วเราก็แสดงต่อเงี้ยครับพอแสดงจบแล้วก็รำวง
อ่
อ่
แก้บนครับ
า
า
แต่เห็นว่าปีนี้ตัวเองก็มีโปรเจกต์ที่ไปแสดงต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
ครับเป็นคอนเสิร์ตครับ
คอนเสิร์ต
ใช่ครับก็มีแบงค์มีพี่น้ำเพชรครับพี่บิ๊กพี่เต๋า
ครับ อืม
ไปเจอแฟนๆที่เยอรมันครับ
โอ้
ซึ่งไม่ได้ไปหลายปีมากๆแล้วครับเยอรมันก็คิดถึง FC ทุกคนแล้วก็ดีใจที่จะได้ไปเจอแฟนคลับที่นู่นนะครับ
เตรียมอะไรไปอ้อนแม่ๆที่นู่นคะ
โหเตรียมไม่เยอะเลยครับอย่าลืมมาให้อ้อนนะครับเออ
ขายตรงนี้เลย
<laughs> ครับ
เออแต่ก่อนหน้านี้เราเองก็ไปอ้อนแม่แม่จีนของฝั่งแฟนคลับของเตนิวออฟกัน แล้วก็
เปล่าเลยไม่ได้ทำอะไรเลยครับไม่ได้อ้อนเลย
ไม่เลยเหรอหรอเลยเหรอยังไงยังไง
<laughs> ก็คอนเสิร์ตพีเบก้าครับ
ใช่ใช่
ก็สนุกมากครับคอนเสิร์ตอย่างที่แบบหลายๆคนน่าจะเห็นบรรยากาศแล้วครับที่แบงค์และก็ทีมศรรามน้ำเพชรได้ไป โชว์ร่วมโชว์กับพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็แฟนคลับทุกคนหนาแน่นมากเลยครับตื่นเต้นมากที่ได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นครับก็เป็นความทรงจำดีๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยครับ
อืมต้อง
แฟนคลับ
ใช่ครับ ตามมาดูกันมาแบบมาดูมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องทำลิเกสองภาษาแล้วนะต้องมีภาษาจีนเข้ามาด้วยแล้วนะ
ดีใจครับ อ่านี่ก็ตั้งใจอยู่ครับถ้ามีโอกาสนะ
หรอเราจะร้องลิเกเป็นภาษาจีนงี้
แสดงว่ามีโอกาสใช่ไหม
ใช่
หรอ
ใช่ครับถ้ามีโอกาสก็อยากทำนะเพราะว่าแบงก์ก็อยากให้ลิเกแบบอินเตอร์เนาะหมายความว่าก้าวไปสู่ระดับโลกให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ย้อนกลับไปตอนที่เขาติดต่อไปอ่ะแบงค์แบบตบปากรับคำทันทีเลยปะ
คือไม่คิดอะไรเลยครับติดต่อมาทางแบบพี่จิมมี่อะไรเงี้ยครับก็คือพี่จิมมี่เขาถามเนี่ยว่าเออแต่กังวลเรื่องคิวไม่รู้ว่าน้องจะว่าพี่จิมมี่บอกเอาได้ครับอ่าคือเราแบบว่ารู้ใจกันอยู่แล้วเพราะว่าแบงค์มองว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่ทาง
อืม อืม
ผู้จัดแบบ มองเห็นแล้วก็นึกถึงทีมศรรามน้ำเพชรให้เราไปเป็นสีสันแล้วก็เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้เลยแบบเรียกเสียงหัวเราะทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ทำให้ทุกคนแบบ นึกถึงพวกเราอะไรเงี้ยครับ
อืมซึ่งเคมีของฝั่งเราเองกับฝั่งเขาอะก็คือเข้ากันดีแบบมากๆเลย
ดีใจ ด้วยความที่พวกพี่ๆเขาน่ารักนะครับ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองตอนซ้อมก็คือสนุกสนานแล้วก็มีแบบว่าเขาเปิดรับเนาะว่าเอ้ยน้องตรงนี้มันต้องยังไงอะไรยังไงเพราะว่า แสดงลิเกครับพวกพี่ๆทุกคนเขาก็ให้แบงค์เนี่ยทางทีมแบงค์แบบเสนอออกแบบไอเดียได้เต็มที่เลยยังไงก็ได้ให้แบบสนุกที่สุดอะไรเงี้ยครับให้ร้องอย่างนี้อย่างนี้เขาก็ตั้งใจแบบซ้อมกันมากอะไรเงี้ยครับ
มีใครเข้าตาบ้างไหมคะในนี้
เออใครดูทรงมาไปปั้นเป็นพระเอกลิเกต่อได้ไหม
ค่อนข้างหนักใจนะครับ <laughs> หมายถึงว่า
คือหนักใจคือเลือกไม่ถูกหรือว่า
เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูกถ้าเอาไปต้องเอาไปทั้งหมดเลยอย่างงี้ครับ
อ่าเลือกไม่ถูก
มีแฟนๆบางคนเปิดกาศรรามน้ำเพชรแล้วกลับบ้านดึกไม่โดนแม่บ่นนี้เราพูดถึงตรงนี้ยังไงดีคะ
โอ้ก็ อ่านแล้วก็น่ารักนะครับหมายถึงว่าแม่โทรตาม
เออ
อ่า
ดึกแล้วยังไง
อืม
อ่า
ส่งคลิปศรรามไป
อืม
แม่เงียบอะไรเงี้ย <laughs> ก็รู้สึกดีครับทำให้แบบว่าทุกคนรู้สึกว่าศรรามกลายเป็นที่ safe zone เวลากลับดึก
อ่า
อ่า ก็ยินดีครับ
เพราะว่าบางคนก็โดนแม่บ่นว่าทำไมไม่บอกว่ามาจะได้มาด้วยใช่ใช่
จะได้มาด้วย <laughs> น่ารัก
เป็นไงบ้างเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีแผนมาตรการในการรับมือกับแฟนคลับกลุ่มใหม่ๆเข้ามายังไงไหม
จริงๆแล้วก็พร้อมอยู่ตลอดเวลาเลยครับใช่ครับเพราะว่าจริงๆก็ไม่ยากครับถ้ามีแฟนคลับมาเพิ่มมาติดตามอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบงค์เชื่อว่า ทั้งแบงค์เองแล้วก็ทั้งแฟนคลับเราก็ต้องมีการเรียนรู้เขาเรียกว่าบริบทแบบตรงเนี้ยอย่างมาตามลิเกจะต้องเป็นอะไรยังไงก็ต้องแบบเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวครับแต่ที่แน่ๆคือเรารับรองได้เลยว่าตรงเนี้ยคืออบอุ่นแน่นอนแล้วก็ทั้งด้อมแบงค์เองก็พร้อมที่จะแบบ support แล้วก็ต้อนรับ FC ใหม่ๆมาเพิ่มเติมครับแบบสมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่
เข้าด้อมเด็กวัดเสียงหวานนะครับ
เออต้องมีวิธีอ้อนไหมคะ
อะไรนะครับ
ภาษาจีนต้องมาอีกแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องขอไปเรียนเพิ่มก่อนนะครับเพราะวันนั้นพูดบนเวทีก็ตื่นเต้นมากคือจริงๆทั้งคอนเสิร์ตไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเกินไปกว่าพูดภาษาจีนเลยครับ
อืม
ท่องอยู่ตลอด
อ่าอีกนิดนึงเห็นว่าวันนั้นเราเองก็เหมือนเขาบอกว่าทิ้งรายได้หลักล้านอยู่เหมือนกันเพื่อจะไปเป็นแบบแขกรับเชิญให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแหละครับแต่ว่าเพียงแค่ว่า ต้องหาเวลาเนาะไปซ้อมอะไรหมายถึงว่าเราต้องยอมแบบนอนน้อยแล้วก็ตื่นไปซ้อมก็ได้ซ้อมทั้งหมดประมาณ4ครั้งอะไรเงี้ยครับก็เป็นความตั้งใจครับเพราะว่าเรื่องรายได้มันไม่ใช่ปัญหาเลยแบงค์มองว่าโอกาสเนี่ยมันมีค่ามากๆเลยครับมีค่ามากกว่าแบบเงินที่เราจะต้องเสียตรงนั้นไปนะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็โอกาสใหม่ๆด้วยที่จะได้ร่วมงานกับพี่ๆที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเฮ้ยเราจะได้มาร่วมงาน
อ่า
ค่ะแล้วก็ได้มาเจอกับแฟนคลับของพี่ๆทุกคนด้วยแล้วก็ทำให้ทั้งแฟนในไทยแล้วก็ต่างประเทศที่มาชมคอนเสิร์ตได้รู้จักกับลิเก
นะ
อันนี้แหละครับคือความตั้งใจเลยนะครับ
อ่าโอเคสุดท้ายมีอะไรฝากถึงเขาอีกไหมคะเผื่อว่าปีหน้าเขา restage อีกรอบนึงทีเบก้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> เผื่อเอ้ยปีหน้าอีก
ก็ อันนี้ต้องขายของแล้วครับ
ใช่
ก็เป็นว่าถ้าปีหน้าจัดอีกนะครับรับรองว่า
อ่า
ฮาคูณ2แน่นอนครับปีนี้ว่าฮาแล้วปีหน้าเอาให้กามค้างกันไปเลยครับก็อย่าลืมนึกถึงศรรามน้ำเพชรนะครับ
โอเคเอา ฝากหนังทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับ ครับฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับเรื่อง TheTuTor พี่วรรณมาสอนนะครับ15 พฤษภาคมนี้นะครับรับรองเลยว่าได้หลอนกันทั่วทั้งประเทศอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญหนังเรื่องนี้นะครับเป็นมากกว่าหนังผีนะครับสามารถสะท้อนปัญหาสังคมได้แบบ โดยตรงเลยถ้าหากว่าหลายๆคนได้มาดูนะครับเชื่อว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับจากหนังเรื่อง TheTuTor พี่วรรณมาสอนครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ